ครับก็จะเป็นตัวยี่ห้อ ONV นะครับนี่ ONV ONV ก็จะทำ
ไม่ธรรมดานะก็นี่ standard พวกนี้เขาจะมี standard
ใช่ครับใช่
มาตรฐานเรื่องสบายเป็นความปลอดภัย
ใช่ครับเกี่ยวกับซี
อืม
อี เกี่ยวกับ
อ่า
ไอ เอฟ ซีต่างๆครับ
อ่า
วันนี้ก็นำตัวสวิตช์นะครับที่เป็น Industrial Grade มา UNBOX ให้ให้ทุกคนได้ชมนะครับ ข้างในนะครับข้างในก็จะเป็น มีตัวอุปกรณ์ ตัวอุปกรณ์
วันจีนสมัยนี้มัน แพ็กเกจถ้าเกิดโอเคหมดนะอืม
ตัวอุปกรณ์นะ
อ่า
ก็จะมีสาย สายสำหรับคอนโซลนะครับ เป็น ดี บี เก้า to อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็มีตัว แผ่นเพจดินเลียวนะครับเอาไว้ยึด กับตัวเพจดินเลียวนะครับมีแถมให้
ยึดใน rack
ใช่ครับใช่
ในตู้ rack เวลา rack ต่อเข้ามาเนี่ยมันต่อได้เลยก็ต่อเข้าไปใน rack ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ไขน็อตปุ๊บเข้าไป เนี่ยแต่ผมข้องใจอย่างหนึ่งเวลาที่เราคือปัจจุบันนี้คอมพิวเตอร์มันยังมี ดี บี เก้า อยู่
น้อยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมผมยังแปลกใจเรื่องของการผลิตพวกนี้อยู่นะถ้ามีโอกาสถามเลยว่าทำไมยัง ดี บี เก้า อยู่ถ้าเราไม่ใช้ ดี บี เก้า เรา control ผ่านเว็บ
ผ่านเว็บอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับธรรมดา
ผ่านเว็บ Telnet ได้อยู่แล้ว
อ่าส่วนใหญ่เราจะ Telnet คือเราต่อเข้าปุ๊บเราก็ใช้ Telnet ก็คือใช้อินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ในการ control
ใช่
ครับ
สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นว่านะครับตัว ไอ พี เอส สามสามหนึ่งสี่ สาม สามสามหนึ่งสี่แปดนะครับ พี เอฟ เอ็ม นะครับเป็น
อืม
สวิตช์ Managed Layer สองนะครับ
อืม
มีด้วยกัน สิบสี่ พอร์ตนะครับทั้งหมดสิบสี่ พอร์ตก็จะมีพอร์ตที่เป็น สิบทับร้อยทับพัน พี โอ อี นะครับแปดพอร์ตอยู่ข้างบน นี่นะครับ แล้วก็มีสองพอร์ตที่เป็น สิบทับร้อยนะครับสิบทับร้อยทับพันอ่าสองพอร์ตสิบทับร้อยทับพันก็คือ
นี่ป่ะสุดยอด อืม
พี โอ อี แปด พอร์ตไม่ พี โอ อี สอง พอร์ต แล้วก็มีพอร์ตที่เป็น เอส เอฟ พี นะครับร้อยทับพันอีกสี่พอร์ต
อืม
นะครับ ตัว พี โอ อี รองรับที่สามสิบวัตต์นะครับ
หมายถึงว่า รวมสามสิบวัตต์หรือว่า
ต่อพอร์ตสามสิบวัตต์ครับ
ต่อพอร์ตสามสิบวัตต์อืม
นะก็จะได้สูงสุดที่สองร้อยสี่สิบวัตต์
อืมก็คือแปดพอร์ตเนี้ย
ครับ ครับ
พี โอ อี แปดพอร์ต
ใช่ครับ
ก็คือสองร้อยสี่สิบวัตต์
ใช่ครับ
ก็สบายสบายใช้ พวก
กล้อง
กล้องที่เป็นโดมเป็นอะไรได้เลย
พวก Access Point ครับ
การฟิว ซูม access point อะไรต่างๆมันไม่น่าใช้ถึงสามสิบวัตต์
ใช่ครับใช่ ครับ
นะอืม
ตัวนี้ก็รองรับ Industrial Grade ที่ ไอ พี สี่สิบ นะครับรองรับไฟแบบ ดี ซี Redundant
อืมก็คือเราต่อไฟเข้ามานี่
นะครับ ครับสี่สิบแปดโวลต์
สี่สิบแปดโวลต์ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีแหล่งจ่ายที่เป็นสี่สิบแปดโวลต์เข้ามาอืม
ใช่ใช่ แล้วก็รองรับการ manage ผ่านเว็บผ่าน เอส เอ็ม พี Telnet Console Port ครับครบเลย
อืม
ถ้าลูกค้าท่านไหน มองหาสวิตช์ Industrial Grade นะครับ ก็อยากจะแนะนำเป็น ตัวนี้เลยครับ ONV ของเราเป็นตัวแทนอยู่
อืม
เราก็ใช้งานกับ หน่วยงานรัฐหลายๆที่นะครับ
อืม
คุณภาพก็โอเคเลยครับใช้งาน ก็นำมาฝากกันเป็น
อืม งั้นตัวนี้ก็จะเป็นวาง เรียกว่าเอาไปกระจายอยู่ปลายทาง
ใช่ครับตัว
แล้วก็จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เราไปติดตั้ง
ใช่ครับ
นะครับก็ มันก็ไม่ต้องเตรียมพื้นที่มากไม่ต้องพื้นที่ที่มันอาจจะ คุณอาจจะไม่ได้มีห้องอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วมันอันนี้มันทน
ทน
ใช่ไหมสูงสุดเท่าไหร่อุณหภูมิสูงสุด
เจ็ดสิบองศา
เจ็ดสิบองศา
ครับ
กันน้ำ
กันน้ำในระดับ
เป็นละออง
ละออง ก็
ไม่ใช่เอาไปทิ้งในน้ำ
<laughs> อันนั้นไม่ได้ฮะ
ไม่ได้คือมีละอองอะไรเงี้ยมันไม่มีไม่มีผลอะไรกับมัน
อ่า ใช่ครับ
โอเคก็คือคุณตั้งมามีหมอกมีเมืองแล้วสบาย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า โอเค
ก็เอามาฝากกัน
ได้ นี่ก็เป็น ONV
ONV ครับ
จากจีนนะครับ
ขอราคาเราได้เราอยากขายช่วงนี้
ก็ว่ามามาดูว่าเอา requirement มาดู
ใช่ครับใช่ครับ
นะ requirement มาดูนั่นแหละ